สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม วันนี้ก็นำทุกท่านเข้าสู่ช่องล็อกกี้อินดี้สายจวดนะครับ <coughs> แล้วก็ทางเพจล็อกกี้สายจวดหรือล็อกกี้อินดี้นะครับ ในอีกสองช่องทางนะครับผม อันนี้ก็ อยู่บ้านที่กรุงเทพครับ ก็น่าจะกลับบ้านไป จากบ้านไปหาทีมงานก็ประมาณหลังปีใหม่ วันนี้ต้องขออนุญาตทำคลิปก่อนสักคลิปหนึ่ง อันนี้ถังน้ำมัน อ่า บี เอ็ม มันบ่พี่ อันนี้ถังถังน้ำมันของมอไซค์ chopper นะครับ ของรถ รถพวก สูบใหญ่อ่ะ ก็เป็นของ บี เอ็ม ครับผม ฝั่งนู้นก็เริ่มจะเปิดหอกระจายข่าวแล้วครับ <laughs> นะครับ คันนี้นี่เห็นสภาพอย่างนี้นี่ หมกเม็ดนะครับ หมกเม็ด เครื่องใหญ่มาก เครื่องแรงมากนะครับ เป็นเครื่อง อ่า เครื่อง เจ นะครับผม จากเกียร์ธรรมดาเปลี่ยนเป็นเกียร์ออโต้นะครับ คันนี้ อืม ถ่ายดูนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ วันนี้ผมก็จะทำการประกอบ ชิ้นงานของรถคันนี้ครับ สีขาว ขาวมุกนะฮะ ตัวนี้เป็น เอ่อ ตัวนี้น่าจะเป็น เอ้ย ขาวธรรมดาไม่ใช่ขาวมุกครับ ตัวนี้เป็นขาวธรรมดา นะฮะ ตัวนี้เป็นขาวธรรมดาครับ วันนี้ผมก็จะทำการประกอบให้กับคันขาวนี้ หลังจากที่ กลับมาบ้านก็เพิ่งลงมือทำงานได้สองวันครับ คือเมื่อวานกับวันนี้นะครับ ส่วนช่วงเที่ยงเมื่อวานก็ไปถอนฟันด้วยตัวเอง โอ้ยพาอะไรวะเนี่ย สั่งตอง สั่งตอง ตองแตง ตอง ตองเอลซิง สั่งตองเอลซิง เด้าไล่จนเอลเสีย นะครับ สร้างอยู่ครับ อันนี้ล้อ เอ่อ ของ มิตซูบิชิไททันครับ ขอบยี่สิบสองครับผม ยางสองหกห้า หน้ากว้างสี่สิบห้าเซนครับ นะครับ ตัวนี้เป็นของ มิตซูบิชิไททัน ขอบยี่สิบสองครับ ใหญ่มาก ผมขึ้นแม่แรงจนสุด สุดแขนแม่แรงแล้ว ล้อยังไม่พ้นดินเลยต้องหาไม้หน้าสามมาหนุนอีกสองชั้น กว่าจะขึ้นสุด โอ้ อันนี้เราก็อยู่ในห้องพ่นของช่างศิลป์ครับ อันนี้ก็ช่างศิลป์หรือช่างแอด อยู่กับอู่มานานมากนะครับ อยู่มานาน อืม นี่ครับ จุด ส่วนของ อ่าจุดผสมสีในห้องพ่นแต่ละห้องที่ช่างสีจะต้องมา นั่งตีสีผสมสีเพิ่มนะครับ อ่าก่อนที่จะเอามาพ่นให้กับล้อรถลูกค้านะครับ มันก็จะมี นะครับ มี hard นะครับ มี hard ผสม hard ก็คือ ตัวเร่งสามทับสามทับสี่นะครับ ก็คือ อ่าสมมุติว่าเราใส่ตัวนี้ อ่าไปสามส่วน ตัวนี้ก็สี่ส่วนอะไรประมาณนี้นะครับ คร่าวๆ อันนี้เป็นการบอกคร่าวๆนะครับ นี่ก็เป็นแลกเกอร์ของนกแก้วนะครับ สีแลกเกอร์ของนกแก้วแพงมาก แลกเกอร์ นี่ถือว่าแพงมากๆนะครับ เฉพาะสี่กระป๋องนี่ก็ปาไปเป็นหมื่นแล้วนะครับ นี่แลกเกอร์ ประมาณเกือบสองหมื่นได้แลกเกอร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ส่วนสีนี่ก็จะผสมไว้ ตัวนี้น่าจะเป็น สีเทานะครับ สีเทา เอ่อตัวนี้เป็นสีของ Honda นะครับ อันนี้เป็นสีของเชฟนะฮะ Honda Toyota อันนี้เป็น สีอะไรไม่รู้ ไม่ได้ช่างไม่ได้เอาแต้มไว้ ข้างกระป๋องให้เห็น อันนี้น่าจะออกเป็นสีดำ นะครับ ส่วนสี สีพวกนี้ก็ ที่จะใช้ วันนี้ครับ นี่นี่ผสมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ละตัวแต่ละตัว ตัวนี้ก็ของมิตซู มิตซูตัวนั้นน่าจะเป็นสีสีบอลทอง นะครับ สีขาว ขาวมุก การผสมมุกนี่ขึ้นอยู่กับเราจะใช้มุกแบบไหน นะครับ บางคนก็ใช้มุกเยอะ ถ้าเป็นสีสว่างสว่างมันก็จะช้ำนะครับ การที่เราใส่สีมุกนี่ต้องให้ ให้พอดีพอดีถึงจะสวย เอาไปอย่างคือได้ แก้บ่โอ้ตัดดำ อ๋อตัวนี้จะตัดดำครับ ติดกระดาษ แล้วก็พ่นสีดำคาบ นะครับ เพราะว่าถ้ามันขาวล้วนๆเลยขาวโล้นมันไม่สวย ตัดดำได้ข้างหลังบ่ อันนี้ก็จะเป็นกันชนหลังนะครับ นั่นกันชนหน้านะครับ อันนี้ฝาหน้าฝาท้าย อันนี้เป็นของแต่ง เป็นของหล่อขึ้นมาครับ หล่อขึ้นมา หล่อขึ้นมา มัน เวลาใส่ในรถอาจจะใส่ยากหน่อย ต้อง ต้องมีการแต่ง จัดทรงนะครับ จะยากนิดนึง ถ้า กลัวหล่นกลัวหล่น นี่เวลาใส่นี่โอ้ใส่ยากครับ ต้องค่อยๆถนอมใส่ งานงานหล่อนี่มันจะไม่เนียนนะ เพราะว่าพวกนี้มัน ทำแบบมาไม่ได้อันนี้เท่าไหร่ อันนี้จะตัดดำเลยพ่นไม่ได้สนิทมากนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆครับ นี่ถังน้ำมันเห็นไหม chopper อันนี้พ่นเสร็จเรียบร้อย อันนี้น่าจะเอาดำด้านนะครับ เขาน่าจะเอาดำด้าน สีดำด้านครับ แต่ว่าเงาแพบเลย เงาเพราะว่าแลกเกอร์นะครับ เงาเพราะว่าไอ้ทินเนอร์ เงาเพราะทินเนอร์พูดผิด เงาเพราะทินเนอร์ อ่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการทำงานแล้วครับ ต้องขยับออกมาหน้าบ้านครับ เนื่องจากว่าข้างในมีเสียงเพลงละ นี่ก็เดี๋ยววันเสาร์ผมก็จะเอาขึ้นห้อย ดูช่วงล่าง เนื่องจากว่าตัวล็อกโช้คมันหลุดหาย แล้วก็ลูกยางรัดท่อไอเสียหล่นนะครับ มันขาดขาดหลุดออกนะครับ อันนี้ก็รถ มีทั้งรถลาดรถหลวงครับ จอดเต็มหมดเลยนะฮะ เต็มหมดเลย งานเพิ่งเข้ามานี่แหละครับ สองวัน เข้ามาเมื่อวานนี่เยอะมากเลย อันนี้ก็จะเอาไปส่งแล้วครับ ส่งที่วัดดวงแข ครับ อ่า ไอ้นู่นน่ะ ไททันคันที่ถอดล้อออก ที่ผมถอดเมื่อวานคันนู้นนะครับ อันนี้ก็ งานในอูนะครับ เข้าใกล้อู่ไม่ได้เลยตอนนี้เสียงเพลงดังมากเลยนะครับ นี่ครับ ผมก็จะเอาคันนี้เข้าไปประกอบให้เขานะครับผม ก็ไล่ประกอบให้มันเสร็จๆนะครับ นี่มิตซูคันขาวที่เราดูชิ้นงานเมื่อกี้ เป็นสีขาวธรรมดาไม่ใช่ขาวมุกนะครับ ราคา ราคาเริ่มต้นนะครับ ในการทำสีถ้าเป็นรอบคัน ก็จะตกอยู่ประมาณ สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แล้วแต่เราจะใช้สีใช้แลกเกอร์นะครับ เพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจแบบนี้นะครับ เราจะไปกดราคาหรือไปบีบเอาราคามากกับลูกค้าก็ไม่ได้เราก็ต้องเห็นใจกันนะครับผม ใจเขาใจเรานะครับ เพราะว่าระบบเศรษฐกิจแบบนี้เงินทองหายากมากนะฮะ อันนี้ก็ลูกค้าก็เอามาจอดเมื่อกี้ครับ ให้ทำ ข้างหน้าน่าจะไปเบียดมา สดๆร้อนๆเลย บอกว่าประมาณสักบ่ายสองน่าจะเห็นเขาบอกจะเข้ามาเอา ก็น่าจะได้อยู่นะครับ นี่ฮะ นี่ก็มาเมื่อวาน รถตู้เนี่ยก็มาเมื่อวาน โอ้โห เมื่อวานที่รถเข้าเยอะมาก นะ ผมก็เลยต้องอยู่ช่วยที่บ้านก่อนนะครับ อยู่อยู่ช่วยที่เอ่อ กรุงเทพก่อนนะครับ ที่อู่ก่อน นี่ครับ แล้วก็หลังปีใหม่นะครับ หลังจากเลี้ยงฉลองปีใหม่เสร็จ ผมค่อยจะเดินทางกลับ ไปที่บุรีรัมย์นะครับ เพื่อจะไปขึ้นรถนะครับ ทำงานนะ วิ่งดิน เพราะว่าไม่งั้นก็จะไม่มีคลิปวิดีโอนะครับ ถ่าย นะ เพราะว่าปกติแล้วนี่ก็จะมีคลิปมีอะไรก็ต้องอยู่กับเจ้าอินดี้นะครับ อยู่กับทีมงานโทรหนึ่งนะฮะ นี่แหละครับ อันนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะฮะ แล้วก็ยังไงก็ อย่าเพิ่ง เบื่อหน่ายกันนะฮะ อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป มีความสุขนะครับ แล้วก็ สิ่งดีๆที่จะเข้ามาในปีนี้ก็ขอให้ทุกท่านได้รับแต่ผลดีครับผมบ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอให้ทุกท่านมีความสุขครับ สวัสดีครับ